Welcome back to my YouTube channel MOBILE ZONE และวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจอกับสมาร์ทโฟนที่กำลังถูกพูดถึงกันอย่างร้อนแรงในวงการมือถือ นั่นก็คือ Nokia Magic Max ห้าจี สมาร์ทโฟนที่หลายคนรอคอย และถือว่าเป็นการกลับมาครั้งใหญ่ของ Nokia ที่พร้อมจะเขย่าวงการด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์ที่สวยหรูและสเปคที่บอกเลยว่าจัดเต็มแบบไม่ยั้ง เมื่อพูดถึงโนเกียหลายคนจะนึกถึงมือถือที่ทนทานแข็งแรงและมีเสน่ห์ในสไตล์คลาสสิกแต่สำหรับ Nokia Magic Max ห้าจี รุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นการก้าวข้ามจากภาพจำแบบเดิมๆไปสู่ยุคอนาคตอย่างแท้จริงเพราะทั้งดีไซน์และฟีเจอร์ที่ใส่มาเต็มๆเหมือนตั้งใจจะมาท้าชนสมาร์ทโฟนเรือธงค่ายใหญ่ๆอย่าง Samsung Apple และ Xiaomi เลยทีเดียว จุดเด่นแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือหน้าจอ Nokia Magic Max ห้าจี ใช้จอแบบ AMOLED ขนาดใหญ่ความละเอียดระดับ หนึ่งจุดห้าเค ที่มาพร้อม refresh rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทำให้การใช้งานลื่นไหล การเล่นเกมดูหนังหรือเลื่อนโซเชียลมีเดียไม่มีสะดุด สีสันสดใสคมชัดและรองรับ เอช ดี อาร์ สิบ บวกอีกด้วยเวลาคุณดูหนังหรือเล่นเกมก็บอกได้เลยว่าภาพมันจะเต็มตาเหมือนยกโรงหนังมาไว้ในมือ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทำให้หลายคนว้าวก็คือกล้อง Nokia Magic Max ห้าจี ที่มาพร้อมกล้องหลังความละเอียดสูงสุด สองร้อย ล้านพิกเซลพร้อมเลนส์ ultra wide และ telephoto ที่ช่วยเก็บรายละเอียดได้คมชัดทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิวถ่ายบุคคลหรือแม้แต่การซูมระยะไกลก็ยังได้ภาพที่ไม่แตกง่ายๆส่วนกล้องหน้าก็มีความละเอียดสูงสำหรับสายเซลฟี่ที่ต้องการภาพคมชัดและสวยทุกมุม เรื่องประสิทธิภาพการทำงาน Nokia Magic Max ห้าจี ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สอง ที่เป็นหนึ่งในชิปเซ็ตที่แรงที่สุดในตอนนี้ รองรับการทำงานแบบ multitask การเล่นเกมกราฟิกหนักๆ หรือการตัดต่อวิดีโอระดับมืออาชีพก็ยังไหลลื่นไม่มีสะดุด แถมยังมาพร้อมกับแรมสูงสุดถึง สิบหกกิกะไบต์และหน่วยความจำภายในที่เริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ไปจนถึง หนึ่งเทราไบต์เลยทีเดียวเรียกได้ว่ามีพื้นที่เก็บไฟล์เก็บเกมและแอปต่างๆ ได้แบบจุใจ แบตเตอรี่ก็เป็นอีกสิ่งที่โนเกียจัดเต็มมาในรุ่นนี้เพราะให้ความจุมากถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมแปร์ชั่วโมง และยังรองรับการชาร์จเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ ที่สามารถชาร์จจากศูนย์ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบรอไม่ว่าจะใช้เล่นเกมหนักๆ หรือดูหนังยาวๆ ก็มั่นใจได้เลยว่าแบตอึดทนทั้งวัน นอกจากนี้ Nokia Magic Max ห้าจี ยังมาพร้อมกับระบบเสียงสเตอริโอที่ปรับจูนโดย Dolby Atmos ทำให้การฟังเพลงหรือดูวิดีโอได้อรรถรสมากยิ่งขึ้น เสียงดังชัดเจนและให้มิติรอบทิศทางเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆ อีกทั้งยังมีระบบสแกนนิ้วใต้จอ การปลดล็อกด้วยใบหน้า และรองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี ที่มีความเร็วสูงสุดทำให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตไร้สายหรือการดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆทำได้เร็วทันใจ สิ่งที่ทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์คือ Nokia Magic Max ห้าจี ไม่ได้มาในราคาที่แรงเกินเอื้อมเหมือนกับมือถือเรือธงค่ายอื่นๆ แต่กลับวางราคาให้จับต้องได้ง่ายกว่า ถือว่าเป็นการวางกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด เพราะจะทำให้โนเกียสามารถดึงดูดทั้งกลุ่มแฟนเก่าและกลุ่มผู้ใช้ใหม่ได้พร้อมกัน และนี่ก็คือ Nokia Magic Max ห้าจี สมาร์ทโฟนที่หลายคนบอกว่าเป็นการคืนชีพของ Nokia อย่างแท้จริง ถ้าคุณกำลังมองหามือถือที่ครบเครื่อง ทั้งกล้องสวยจอแจ่มสเปคแรง แบตอึดและรองรับการชาร์จเร็วสุดโหดรุ่นนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดอย่างแน่นอน